ไอริสก็ให้กลิ่นสดชื่นได้เหมือนกันนะ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้ครับก็จะมารีวิวน้ำหอมจากค่าย Creed นั่นเองนะครับนั่นก็คือ Green Irish Tweed ครับ Green Irish Tweed นะครับเป็นน้ำหอมที่วางจำหน่ายมานานแล้วนะครับแล้วก็ยังผลิตถึงทุกวันนี้นะก็คือเป็นน้ำหอมที่แบบ อมตะมากๆนะครับและปัจจุบันนี้นะครับก็ยังมีการพูดถึงอยู่สม่ำเสมอเลยนะครับสำหรับน้ำหอมกลิ่นนี้ครับเขาเปิดตัวครั้งแรกนะครับในปี 1985 ครับโดยมี perfumer คือคุณโอลิเวีย Creed นะครับก็จะมีลักษณะของกลิ่นเนี่ยเป็นคอนเซปต์ที่บอกว่าเป็น Woody Floral Musk for Men นะครับตรงนี้นะโดยใช้กลิ่นที่เป็น Iris เป็นตัวนำนะครับแต่ว่าให้โทนของกลิ่นเนี่ยไปในแนวที่เป็น Green Scent นะครับตัวนี้ Top Note นะครับเป็น Lemon Verbena นะครับเป็น Iris นะครับแล้วก็ Middle Note จะเป็น Violet Leaf ครับส่วน Base Note เนี่ยจะเป็น Ambergris และ Sandalwood ครับซึ่ง Creed นี่ก็จะขาด Ambergris ไม่ได้นะครับจะต้องมีตัวนี้เสมอเลยนะกลิ่นจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ได้แบ่งขายมานะครับก็ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับ กลิ่นของ Green Irish Tweed นะครับคือถ้าเกิดว่าใครเคยแบบว่าดมน้ำหอมที่เป็นแนว Iris มาเนี่ยจะพบว่ากลิ่นที่เป็น Iris เนี่ยมันจะออกเป็นกลิ่นคล้ายๆกับลิปสติกใช่ไหมแล้วก็มีความเป็นแบบเหมือนพลาสติกเล็กๆครับตัวนี้นะครับแล้วก็จะให้ความรู้สึกที่เป็นความหรูหราอะไรแบบนี้นะแล้วก็จะหนักไปในทางที่เป็นทางการและดูเครียดๆนิดนึงถ้าเกิดว่า blend ไม่ค่อยดีนะแต่ว่า Green Irish Tweed เนี่ยกลิ่นที่เปิดปุ๊บเนี่ยเป็นกลิ่นที่มีไอริสชัดเจนก็จริงครับแต่ว่ามีความเขียวเหมือนหญ้าตัดใหม่เลย คือกลิ่นเนี่ยจะเหมือนหญ้าตัดใหม่ที่อยู่หน้าแคมปัสหรือว่าหน้าคณะนั่นเองนะครับคือให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเตะบอลอยู่หรือไม่ก็เป็นแบบเหมือนนั่งอยู่ในสนามหญ้าที่อยู่หน้ามหาวิทยาลัยหรือว่าหน้าคณะอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้ครับแล้วก็นั่งอ่านหนังสือประมาณนี้นะคือกลิ่นเนี่ยจะเป็นความสดชื่นเป็นความเขียวที่แบบว่ากำลังดีเลยทีเดียวนะฮะคือเป็นกลิ่นหญ้าตัดใหม่ที่เขียวแต่เขียวเนี่ยเป็นความเขียวที่มีความอมหวานแล้วก็มันมีความดมง่ายครับแล้วมันก็มีความละมุนมากๆเลยนะคือตัวกลิ่นเนี่ยเปิดออกมาคือไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ กลิ่นที่เป็น ambergris เนี่ยจะมีเหมือนกันแต่ว่าคือกลิ่นของเขาเนี่ย จะเป็น ambergris ที่ออกค่อนข้างจะหวานๆแล้วก็เหมือนจะมีความอบอวลแบบนิดๆนะครับแต่ว่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคือตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนทะเลทะเลอะไรแบบนั้นนะครับกลิ่นตรงนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับกลิ่นของอากาศที่แบบว่าสะอาดสะอาดบริสุทธิ์บริสุทธิ์อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีกลิ่นของหญ้าโชยมาเบาๆนะตัวกลิ่นจะเป็นแบบนั้นนะครับในกลิ่นที่เป็นไอริสนะครับเป็นกลิ่นที่ออกแนวเป็นไอริสที่ไม่ได้มีความเป็นลิปสติกไม่ได้มีความเป็นวัตถุมากเหมือนไอริสจากน้ำหอมชนิดอื่นตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของไอริสที่ดูหรูหรานะแล้วก็ มันจะมีความอมหวานหน่อยๆ ซึ่งทำให้รู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่มีเสน่ห์นะครับ แล้วก็มีความเซ็กซี่แบบเบาๆ แต่เป็นความเซ็กซี่แบบมีสติปัญญาอะไรประมาณนี้ คือมีชั้นเชิงเป็นลักษณะคล้ายๆกับให้บุคลิกของชายหนุ่มที่มีความเป็นงานเป็นการเป็นศาสตราจารย์ มีความรู้อะไรประมาณนี้นะ คือกลิ่นจะประมาณนั้นนะครับ แล้วกลิ่นนี้นะครับ ตอนที่เขาเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยเป็นกลิ่นที่ได้รับความนิยมมากในหมู่ของบัณฑิต แล้วก็ปัญญาชนทั้งหลายด้วยนะครับ คือในประวัติของ Creed เขียนเอาไว้ชัดเจนมากๆนะครับ ก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยให้บรรยากาศเหมือนคุณอยู่มหาวิทยาลัยจริงๆนะครับ คือเป็นลักษณะของกลิ่นที่แบบมีความสุขุมด้วยนะครับ แล้วผมรู้สึกว่ากลิ่นเขาเนี่ย ดมๆไปถ้าเกิดว่าแบบปล่อยให้มันแบบลอยๆตามอากาศอย่างเงี้ย มันจะให้ความรู้สึกแห้งๆเหมือนใยผ้าฝ้ายประมาณนั้นน่ะ คือไม่รู้เป็นกลิ่นของอะไรเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็น sandalwood อะไรประมาณนี้นะ คือเป็นกลิ่นที่คล้ายๆกับกลิ่นของใยผ้าฝ้ายอ่ะ คือมันจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสูทที่มีความหนาหรือเป็นสเวตเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งแบบนักเรียนอังกฤษอะไรประมาณนี้ครับ ให้ความรู้สึกเหมือนออกฟอร์ดประมาณนั้นเลยนะ คือความรู้สึกเป็นแบบนั้นนะ กลิ่นตรงนี้นะครับมีความ floral ทั้งๆที่มันไม่ floral แปลกไหม คือกลิ่นที่เป็นลักษณะของ Violet Leaf บวกกับกลิ่นของ Iris เนี่ย กลิ่นตรงนี้นะครับเป็นกลิ่นดอกไม้ ซึ่งให้ความรู้สึกแบบ floral ที่ดูไม่ค่อยเป็นดอกไม้สักเท่าไหร่ แต่เป็นความ floral คือมันจะเป็นความรู้สึกเหมือนกับ มีดอกไม้นะครับ ฟุ้งๆ มีความแป้งๆ powdery เบาๆ แต่ว่าไม่เยอะนะตัวนี้นะ เป็นอะไรที่ดูเป็นกลิ่นสะอาดๆ ซึ่งออกมาตอนที่ dry down แล้วนะครับ แล้วกลิ่นก็จะโชยแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเลยนะครับ เป็นลักษณะของกลิ่นที่ออกแนว เขียวๆอมหวานนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นดอกไม้บางๆเบาๆอะไรประมาณนี้นะฮะ การกระจายตัวของเขานั้นจะเป็นการกระจายตัวที่แบบว่าไม่ได้ฟุ้งรุนแรงมากนะครับ คือตอนแรกอาจจะฟุ้งนะ ประมาณ 1-2 ชั่วโมงแรกผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยค่อนข้างฟุ้ง แล้วก็ชัดเจนมากกว่า Creed ตัวอื่นๆเลยอะ คือถ้าเกิดว่าเราดม Creed มาเยอะๆเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าน้ำหอมของ Creed จะเป็นแนวใสๆ แล้วก็มีกลิ่นบางๆอะไรแบบนี้นะ แต่ Green Irish Tweed เนี่ยกลิ่นของเขามีความขุ่นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มันจะมีมวลที่ค่อนข้างหนาแน่นน่ะ มันจะมีความหนาแน่นที่ดูมีความแบบหนักๆนิดนึงอ่ะ คือกลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ชัดเจนกว่า Creed ปกติอะครับ คือเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ดูคุ้มนะ แล้วก็ดูเป็น EDP จริงๆนะครับ คือเป็นกลิ่นที่แบบว่ามีความเขียว มีความอมหวาน มีความแบบสบายๆ แล้วก็มีความหนักแน่นกำลังดีนะครับ ลักษณะของกลิ่นจะโชยตลอดเวลาเลย แล้วก็โชยได้ดีเนี่ยประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเหมือนกับมีกลิ่นแบบแวบๆแวบๆอย่างนี้นะครับ ตลอดเวลาเลย แล้วก็เป็นกลิ่นที่ติดทนนานมากๆ คือมากกว่า 8 ชั่วโมงนะครับสำหรับ Green Irish Tweed คือฉีดในเช้าจดเย็นได้กลิ่นตัวเองแน่นอนนะครับ คือเป็นกลิ่นที่แบบอาจจะไม่ได้รุนแรงอะไรมากมาย อาจจะไม่ได้กระจายตัวฟุ้งเวอร์อะไรประมาณนั้น แต่ว่าเป็นกลิ่นที่มาตลอด แล้วก็สามารถจะได้กลิ่นตัวเองได้ตลอดเวลา สำหรับเรื่องราคานะครับ ตอนนี้ก็ยังมีวางจำหน่ายอยู่นะครับ อันนี้ผมเช็คราคาจาก Central Online เนอะก็ 50 ml นะครับ อยู่ที่ 8,300 บาท แล้วก็ 100 ml นะครับ จะอยู่ที่ 9,300 บาทครับ ซึ่งในขนาด 100 ml เนี่ยเราสามารถหาได้ออนไลน์ประมาณ 6,000 ถึง 8,000 นะ คือก็จะราคาวิ่งๆกันไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่า Creed เขาจะขึ้นราคาด้วยนะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วตัวนี้จะขึ้นหรือเปล่านะครับสำหรับ Green Irish Tweed นะครับ ผมว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะเหมาะกับหน้าฝนนะครับ คือมีความเขียว มีความหวานนิดๆนะครับ แล้วก็มันจะมีกลิ่นที่มีความ earthy เบาๆนะครับ ซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนเป็นดินที่ชุ่มชื้น แล้วก็มีความแบบมีหญ้าแบบขึ้นนะครับ ประมาณนั้นนะ คือกลมกลืนกับฤดูที่เป็นสปริงหรือว่าฤดูที่เป็นฤดูฝนของบ้านเรามากๆเลยทีเดียว จริงๆแล้วนะครับ Creed มีกลิ่นหนึ่งที่แบบว่าทำมาเพื่อสปริงโดยเฉพาะนะคือ Spring Flower นะ แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งที่ให้ความรู้สึกเหมือนเดือน May ครับ ซึ่งมันจะเหมือนกับเดือนเนี่ยเดือน พฤษภาคมนะครับ May คือเดือนนี้นะครับ ก็คือ Royal Mayfair นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็คือมันจะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกเป็น floral แล้วก็ใสๆเหมือน Creed ทั่วไปเนี่ยคือประมาณนี้นะ แต่ Green Irish Tweed เนี่ยจะมีความรู้สึกที่แตกต่างมากๆ ความรู้สึกของผมคือเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีความเข้มข้น แล้วก็มันจะมีมวลที่ค่อนข้างหนักกว่า Creed ตัวอื่น อีกอย่างหนึ่งคือความคงทนเนี่ยชัดเจนเลยว่าดูเหมือนจะทนกว่าตัวอื่นด้วย เพราะว่ากลิ่นเนี่ยค่อนข้างจะคมชัดนะครับ ตลอดระยะเวลาการใช้งานเลยทีเดียวนะครับ กลิ่นติดผิวก็จะเป็นกลิ่นที่แบบออกแนวเป็นกลิ่นที่อมหวานเบาๆ แล้วก็มันจะมีกลิ่นอายของความเขียวบางๆนะครับ แต่ความเขียวของ Green Irish Tweed เนี่ยเป็นความเขียวที่ทำออกมาได้ละมุน แล้วก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าเหม็นเขียวแต่อย่างใดเนาะ ซึ่งจะแตกต่างกับตัวหนึ่งนะครับที่เคยรีวิวไปก็คือ Hermes นะครับ S24 ตัวนั้นเนี่ยคือให้ความรู้สึกเหมือนหญ้าตัดใหม่เหมือนกัน แต่ตัวนั้นคือจะออกเขียวแบบชัดเจนมากๆอ่ะ คือเขียวแบบบางครั้งถ้าเกิดฉีดเยอะเกินไปก็จะรู้สึกว่าเหม็นเขียว เล็กน้อยนะครับ แต่ว่า Green Irish Tweed เนี่ยคือจะเป็นลักษณะของหญ้าตัดใหม่แต่ไม่เขียวแบบจนเหม็นเขียวอ่ะ คือเป็นความเขียวที่มีความละมุนละมุนแล้วก็ให้ความรู้สึกที่หรูหราด้วยนะ คือกลิ่นเนี่ยมีความหรูหรา มีเสน่ห์ มีความเซ็กซี่หนักแน่น แล้วก็มีความแบบว่าคงทนคุ้มค่าชัดเจนด้วยนะครับสำหรับกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่แนะนำเลยนะครับสำหรับหน้าฝนด้วย แล้วก็แนะนำให้เป็นกลิ่นหนึ่งนะที่ เอาไว้พิจารณาถ้าเกิดว่าจะลองใช้น้ำหอมแบรนด์นี้นะครับ มีความรู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมว่าดูคุ้มค่านะแล้วก็ดูเป็นอะไรที่ชอบด้วย แล้วก็เป็นกลิ่นที่คิดว่าถ้าเกิดจะซื้อขวดเต็มแบรนด์นี้มาเก็บเอาไว้อะไรอย่างนี้อาจจะเลือกกลิ่นนี้เป็นกลิ่นแรกๆเลยก็ได้นะครับสำหรับ Green Irish Tweed นะครับจาก Creed เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Green Irish Tweed ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรใครเคยใช้อยู่นะครับก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วอย่าลืมครับใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย